ผลประโยชน์หรือรับรายได้จากโครงการนี้อย่างไร ก็ขอเรียนให้ท่านทราบว่านอกจากผมจะมาชี้แจงแล้ว ก็จะมีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด แล้วก็มีท่านหัวหน้าส่วนที่เกี่ยวข้องกับงานนี้โดยตรงนะครับ ท่านแรกก็ขอแนะนำให้รู้จักนะครับ อยู่ทางด้านขวามือสุดของผมนะครับ เป็นท่าน เกษตรจังหวัดคนใหม่นะครับ ขอเชิญท่านครับ ครับ อันนี้ย้ายมาจากชุมพร อะไรนามสกุลภักดีคงนี่ จำชื่อได้แต่พี่ชายเขามาเหสวนน้องชายอะไรภักดีคง
ขออนุญาตครับขออนุญาตท่าน ผมสงกรานต์ภักดีคงครับ
ชื่อสงกรานต์ภักดีคงนะเป็นเกษตรจังหวัดใช่ไหม
ครับผม
ไม่ใช่เกษตรและสหกรณ์นะ
ไม่ใช่ครับ
เกษตรจังหวัดนะครับ คนเป็นคนที่ไหนนครพัทลุง
ผมเป็นคนชุมพรครับ
ชุมพรนะ
ครับครับ
ถัดมานะครับก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่มีความสำคัญบางคนที่นั่งอยู่นี้เป็นลูกค้าเป็นทั้งเจ้าหนี้ลูกหนี้อยู่แล้วนะครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์จังหวัดยะลาครับนั่งขวามือของผมนี่นะครับ
สวัสดีครับ ผมสืบสายฟุ้งเกียรติครับผู้อำนวยการธกสสำนักงานจังหวัดยะลาครับ
ครับ ข้ามไปซ้ายมือสุดของผมนะครับท่านหัวหน้าสำนักงานการค้าภายในจังหวัดยะลาครับซึ่งพวกเราจะรู้จักอยู่แล้วนะครับ
ครับผมอุดมศรีสมทรงนะครับการค้าภายในจังหวัดยะลานะครับครับก็เจอพวกท่านมาก็หลายปีแล้วตอนนี้ก็ขึ้นปีที่5แล้วนะครับ
อีกท่านนะครับนั่งติดอยู่กับผมอยู่ซ้ายมือนะครับท่านย้ายมาจากรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสปัจจุบันมาเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาผมมอบหมายท่านรับผิดชอบเรื่องงานพัฒนางานแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจชื่อท่านณัฐพงศ์สิริชนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดครับ
ครับสวัสดีครับ
สำหรับ โครงการประกันรายได้เกษตรกรปี 2552 ต่อ 2553 นั่นนะครับ หลักการของโครงการนี้ที่รัฐบาลเขากำหนดมาก็คือที่เรียนให้ทราบเขาจะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่เป็นชาวนาข้าวนะครับชาวไร่มันสำปะหลังกับชาวไร่ข้าวโพดซึ่งปัจจุบันนั้นเราจะขอพูดเฉพาะ